และสิงห์รถบรรทุก
เรื่องราวในวันนี้จะนำพาเรานะครับสู่เรื่องราวตอนจบของผี 13 ตน เอ้ยทำไมผมถึงบอกว่าถึงตอนจบล่ะมันมี 13 ตัวนะแต่ผมเล่าถึงตัวที่ 12อ่ะนั่นก็เป็นเพราะว่าผีตนที่ 13 นั้นนะครับเป็นตัวสุดท้ายฮะหากเราเล่าถึงประวัติของเขาเนี่ยก็ทั้งเรื่องอะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยครับอย่างน้อยเนี่ยเราก็ขอบอกกันสักนิดนึงว่าผีตนที่ 13 เนี่ยมีหน้าที่ทำอะไรนะครับผีตนที่ 13 เนี่ยคือวิญญาณที่หัวใจแตกสลายครับแล้วก็เงื่อนไขง่ายๆเลยก็คือพร้อมที่จะตายเพื่อคนที่เขารักครับหรืออย่างที่ว่าเราได้เห็นกันในหนังเลยครับที่ตัวละครอย่าง อาเธอร์เนี่ยเขานั้นนะครับพร้อมที่จะโดดไปกลางวงเพื่อลูกๆของเขาเลยนี่แหละครับคือเงื่อนไขของดวงวิญญาณดวงนี้ส่วนการจับอะไรเนี่ยคือเขาไม่ได้จับมานะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะไม่ขอพูดถึงเรื่องราวของเขาแต่เราจะมาขอพูดถึงเรื่องราวของ The Juggernaut ครับดวงวิญญาณของ The Juggernaut นะครับเป็นดวงวิญญาณที่ร้ายที่สุดโหดที่สุดและก็น่าสะพรึงที่สุดครับดวงวิญญาณดวงนี้นะครับเป็นดวงวิญญาณเดียวเลยครับที่ต้องใช้เหยื่อในการล่าและก็การที่จะได้กลายเป็น Juggernaut ได้เนี่ยมันต้องมีเงื่อนไขเพียงแค่ไม่กี่อย่างแต่จะให้ทำจริงๆเนี่ยคือยากมากๆครับเงื่อนไขแรกคือดวงวิญญาณดวงนี้นะครับอาจจะต้องถูกอัญเชิญโดยกลุ่มพวกซาตานหรืออะไรพวกนี้หรือง่ายๆเลยก็คือเขานั้นชอบฉีกมนุษย์เป็นชิ้นๆครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเรื่องความโหดเหี้ยมแล้วเนี่ยตัวละครตัวนี้ครับจะกลายเป็นตัวละครที่โหดมากที่สุดในบรรดา 12 ตัวเป็นตัวที่ฆ่ามนุษย์ต่อมาเรื่อยๆหลังจากที่เขาตายเป็นวิญญาณอาฆาตที่โหดเหี้ยมที่สุดครับหากว่าจะมองว่าดวงวิญญาณดวงไหนใกล้เคียงกับคำว่าปีศาจมากที่สุดแล้วก็คือดวงวิญญาณดวงนี้นี่แหละครับ The Juggernaut นี่เลย เขานะครับเป็นหนึ่งดวงวิญญาณดวงเดียวเลยครับที่ถูกค้นพบแล้วว่าตัวของเขานี่แหละครับคืออาชญากรอย่างแท้จริงตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นมนุษย์ เป็นดวงวิญญาณที่ชอบใช้ความรุนแรงและเป็นดวงวิญญาณที่เมื่อโผล่มานั้นนะครับจะรู้ได้ทันทีเลยครับว่าเขาต้องกลับมาเพื่อฆ่าคนอย่างแน่นอนและเรานะครับจะมาเล่าถึงเรื่องราวประวัติของเขาว่าก่อนที่เขาจะตายนั้นนะครับเขาเป็นยังไงนะครับเขามีชื่อว่าฮอลเลสครับตั้งแต่ที่เขาเกิดมานั้นเขาก็ถูกแม่ของเขาทอดทิ้งครับตั้งแต่ตอนที่หลังจากคลอดเสร็จเลยเขาถูกเลี้ยงดูมานะครับโดยพ่อของเขาเพียงลำพังเท่านั้นเมื่อตอนเป็นเด็กนะครับตัวของฮอลเลสเองนั้นเติบโตขึ้นมาเป็นชายร่างยักษ์ครับที่มีส่วนสูงมากกว่าคนอื่น รูปลักษณ์แปลกประหลาดเขาถูกรังเกียจอยู่ตลอดเวลาเลยครับและก็ใช้ชีวิตในวัยเด็กอย่างยากลำบากในฐานะของเด็กที่ประหลาด พ่อของเขานะครับให้ฮอเรสเนี่ยทำงานในร้านเก็บขยะของเขาคอยที่จะสับแล้วก็ทุบรถเก่าๆและเมื่อพ่อของเขาตายนั้นฮอเรสก็ถูกทิ้งเอาไว้เพียงลำพังครับจนสุดท้ายแล้วนะครับเขาก็เริ่มเสียสติแล้วก็ไม่มีใครนะครับนำพาเขามาในสู่ในเส้นทางที่ถูกต้องเลยและเรื่องราวที่เป็นโศกนาฏกรรมของเขาก็เริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่หลังจากนั้นเป็นต้นมาครับเขากลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องและก็คอยฆ่าคนเรื่อยๆเลยครับศพของผู้คนพวกนั้นนะครับถูกลากมาที่ร้านเก็บขยะของเขาที่นั่นเขานั้นนะครับจะฉีกร่างของคนพวกนั้นออกเป็นชิ้นๆครับด้วยมือเปล่าแล้วก็นำเศษชิ้นส่วนเหล่านั้นนะครับเอาไปให้สุนัขกินเพื่อเป็นการทำลายศพครับและการกระทำพวกนั้นนี่แหละครับทำให้เขานั้นกลายเป็น The Juggernaut หลังจากที่ฆ่าเหยื่อไปมากมายแล้วนะครับเหยื่อรายที่7ของฮอเรสเนี่ยเป็นตำรวจครับเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบซึ่งก็มีหน่วยสวาทนี่แหละครับตามล้อมรอบฮอเรสอยู่พูดง่ายๆเลยก็คือเขากำลังจะถูกจับนั่นแหละครับเขาถูกจับในโรงเก็บขยะหลังจากที่ฮอเรสนะครับถูกจับเขาก็สามารถหลุดจากกุญแจมืออย่างง่ายเลยนะครับและฆ่าตำรวจคนที่7ที่ผมว่าและก็ตำรวจธรรมดาไปอีก2คนทั้งหมดกลายเป็น3คนครับก่อนที่ในท้ายที่สุดนะครับหน่วยสวาทอีก5คนจะมารุมยิงเขาหลังจากที่รุมเสร็จนั้นพวกหน่วยสวาทพวกนั้นครับก็มาที่ศพของเขาแล้วก็ยิงเป็นนัดสุดท้ายเพื่อให้แน่ใจว่าเขานั้นตายจริงๆครับจากการที่เราพูดมานั้นนะครับเมื่อกี้เนี่ยผมพูดไว้ว่าเหยื่อรายที่7ใช่ไหมครับแล้วก็ตายอีก2คนทั้งหมดเลยนะครับ9ชีวิตครับในตอนที่เขานั้นยังมีชีวิตอยู่เขาฆ่าคนไปทั้งหมด9คนแต่ทว่าหลังจากที่เขาตายไปครับดวงวิญญาณดวงนั้นของเขานั้นช่างน่ากลัวมากๆครับเขายังคงอยู่ที่นั่นและคอยสังหารคนที่ผ่านมาและก็ผ่านไปในโรงแห่งนั้นเขาฆ่าคนไปทั้งหมด40คนครับหลังจากที่เขาตายและ40คนที่ว่านั้นเกิดขึ้นเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นครับในปี 2001 เขาฆ่าคนตั้ง40คนภายในเวลาเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นนะฮะหากดวงวิญญาณดวงนี้เนี่ยยังอยู่รอดอยู่เราไม่อยากจะคิดเลยนะครับว่าเขาจะฆ่าคนไปเท่าไหร่แต่แน่นอนครับว่าไม่รู้ว่าเป็นโชคดีหรือโชคร้ายครับไซรัสเนี่ยก็จับตัวของเขามาเป็นดวงวิญญาณดวงเดียวครับที่เราได้เห็นการจับของเขาซึ่งอย่างที่เราได้เห็นกันในหนังเลยนะครับไซรัสเนี่ยต้องใช้เหยื่อสังเวยครับเพื่อที่จะล่อให้ juggernaut เนี่ยเดินเข้ามาในกรงขังครับแต่การกระทำนั้นนะครับเขาต้องเสียลูกน้องเป็นจำนวนมากและรวมไปถึงกำลังทรัพย์ของเขาที่ต้องเสียมากมายมหาศาลด้วย และจริงๆแล้วนะครับดวงวิญญาณดวงนี้เนี่ยหลายๆคนเข้าใจผิดมาตลอดครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นดวงวิญญาณดวงสุดท้ายครับแต่อันที่จริงแล้วยังมีดวงวิญญาณดวงหนึ่งต่างหากนะฮะเรื่องราวของ The Juggernaut นะครับจริงๆแล้วนะครับดวงวิญญาณดวงนี้เป็นดวงวิญญาณเพียงแค่ไม่กี่ดวงครับที่ผมรู้สึกว่าแม่งไม่น่าสงสารเลยแล้วก็รู้สึกปลอดภัยมากที่ไซรัสเนี่ยเอากลับเข้าไปในกรงขังนะครับและตอนสุดท้ายแล้วนะครับดวงวิญญาณดวงนี้ที่ออกมาเนี่ยยังไม่รู้เลยนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขานั้นจะเลือกที่จะไปเกิดใหม่หรือกลับมาที่เดิมเพื่อสังหารคนแบบเดิมอีกนั่นแหละครับยังเป็นข้อที่เรานั้นสงสัยกันอยู่และก็ต้องระวังตัวให้ดีนะฮะทุกๆคนเลย <laughs> ครับผมยังไงก็ตามเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เลยผมก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบกันนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับกดระฆังเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับกดแชร์เพื่อให้เพื่อนทุกคนนะครับได้มาดูด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ